เสียงคล่ำครวญหวนครางกลางเดือนเก้า ถึงยามข้าวประดับดินถิ่นอีสาน เป็นวันที่ ปลดปล่อยดวงวิญญาณ รับผลทานจากลูกหลานสืบสาน มา ละว่าโอเด ละมาเหลือใจเทเดท่านพลาทานบ่คือเก่า ฮีดของของผู้เฒ่าโบราณเขาแต่เก่ามา เขาตั้งก่อแล้วหน้าย้ำผีป่าออกหากิน อยู่น้ำดินน้ำนา บัดว่าถึงเดือนเก่า ละคนต้องเตรียมหาเขาพระดับดินเอาไปแจกผีตาแหกที่อยู่เฝ้าโอ้ยหน้ามองละห้องเมียง ละแม่พ่อศพเพิ่นผู้เลี้ยงกาอ่อนแต่เฮาโต จนว่าโลกมา ดำกองเป็นละห่วงย่อย อีกแม่ธรณีน้อยผู้ของคอยนอเปียง ปีน คำแผ่นน้ำให้เฮากินคำแผ่นดินเพื่อให้โอ้ยเฮาได้ว่าอยู่เศร้า อีกทั้งผีเป็ดเป้าผีหาโอ้ยตายโหง บ่ว่าพายหรือพองชื่อว่าผีที่ตายแล้วหอดผีแนวผีเสื้อผัวเมียโคตรปู่ย่า มรณะมอดไม่เดี๋ยวนี้ละอยู่ใส ละยมพี่บันเพิ่นก็ได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณ พวกลูกหลานกะของเสินเตือนมาน้อมต่อ ตกถึงเพ่งเดือนเก่าหาเอาดอกกล้วยให้บ่ม พากันห่อข้าวต้มเอาไปเลี้ยงผู้เพิ่นตาย ผีกะลังไล่ไล่ตั้งท่ามาหากิน เอิ้นว่าเขาพระดับดินเฮ็ดมาแต่ข้าวพุน และเพื่อแทนบุญคุณเจ้าแนวเฮา นอเสือ เรา บ่ว่าเด็กและเฒ่าซุ่มตายแล้วให้อยู่ดี ตกมาในมือนี่วิญญาณแม่ยายชรา เท่ากะเล็งมาวาดก่อนจังหันเศร้า แล้วมาสงสารวิญญาณเท่างอมงอมหาบกะตา หาบกะตา เถิงพองหิวพองลาวิญญาณเขาได้ย่างเส ลูกแม่เอ๋ย ละสร้างมาเหลือใจเดเสียแห้งเส อาบกาตา เข้าวัดมา